สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง คิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิดตี้จัง Channel จะพามาทำคลิปเกี่ยวกับเคล็ดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรพ่อแม่ในทุกภพทุกชาติ มาช่วยเหลือเราให้พ้นอุปสรรคกรรม ที่เร่งด่วน ที่ทุกคนทำได้ทันทีเลยนะคะ สามารถเก็บไว้ใช้ยามคับขัน จะแนะนำวิธีเคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนและใช้ได้อยู่ตลอดได้ผลดีมากค่ะ เรานั้นเกิดมาหลายภพหลายชาติ ต่างหลายสถานะ ทั้งดี เลว ร่ำรวย มียศถาบรรดาศักดิ์ หรือแม้แต่เป็นสัตว์ เป็นมนุษย์ธรรมดา สมณชีพราหมณ์ หรือแม้แต่ผู้สูงศักดิ์ในแผ่นดินในทุกภพทุกชาติ ย่อมมีพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเลี้ยงดูอุ้มชู เมื่อหมดภพพ่อแม่เรา ท่านก็ไปอยู่ในภพภูมิแตกต่างกันตามบุญและกรรมของท่าน และครูบาอาจารย์ท่านเชื่อว่ามีจำนวนมากที่เป็นพรหมเทพ เทวดา บางท่านเป็นเทวดาประจำตัวที่คอยดูแลคอยเตือน หากเราคิดทำกรรมชั่วหรือมีภัย คอยสนับสนุนให้เราทำความดี สร้างบุญต่อเนื่อง เป็นสายใยแห่งบุญ ที่ติดตามมาทุกภพทุกชาติ ตรงนี้แหละเป็นที่มาของเคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์ พ่อแม่ทุกคนรักลูกก็เหมือนเรามีลูกเราก็ย่อมรักลูกสุดหัวใจ ทุกอย่างให้ลูกได้หมด ในยามที่ลูกมีภัยเดือดร้อน พ่อแม่ทุกข์ใจมากกว่าลูกเสียเอง แม้แต่ชีวิตของท่าน ท่านก็เสียสละเพื่อลูกได้ ลูกที่ทำอะไร ก็จะนึกถึงท่านตลอดเวลาก็จะยิ่งเกิดผลมาก ครูบาอาจารย์ท่านจะสอนให้เรา ขอพรขอบุญบารมีพ่อแม่ ในทุกภพทุกชาติ โดยเฉพาะที่เป็นพรหมเทพเทวดา มีบุญบารมีมาช่วยเรา เวลาเราทุกข์ ต้องการบุญมาช่วยให้เรารอดพ้น จาก อุปสรรค กรรมทั้งปวง วิธีการคือให้เรา สมทานศีลห้าก่อน ทำสมาธิ เพื่อตั้งจิต ให้มั่นแล้วนึกถึงครูบาอาจารย์ ที่เราเคารพนับถือท่านมากที่สุด ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นของที่ทำมาตลอดเวลา สำหรับท่าน ที่ทำบางท่านอาจเปลี่ยนครูบาอาจารย์เอาเองนะคะ สามารถ ใช้ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือค่ะ ให้พนมมือ แล้วพูดว่า ขอเมตตาหลวงปู่ทวดหลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงปู่ดู ขอเมตตาโปรดอาราธนาพรหมเทพเทวาทั้งหลาย ทั้งสากลโลก โดยเฉพาะที่เคยเป็นพ่อแม่ของข้าพเจ้า ให้พูดแบบนี้นะคะมารวมกันในเวลานี้ ข้าพเจ้า ขอน้อมอุทิศบุญที่ข้าพเจ้าเคยทำมาทุกภพทุกชาติทุกอสงไขย ให้พ่อกับแม่ของข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาตินี้เพื่อเป็นการขออโหสิกรรม ที่ข้าพเจ้า อาจเคยทำให้ท่านทุกข์ใจเบียดเบียนท่านทางกายวาจาใจ รู้ตัวและไม่รู้ตัวเจตนาและไม่เจตนาขอโปรดจงให้อภัยให้อโหสิกรรมต่อข้าพเจ้าณบัดนี้ และขอเมตตาขอพรขอบุญบารมีพ่อแม่ของข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติโปรดเมตตาส่งบุญบารมีมาช่วยเหลือข้าพเจ้าในเรื่องที่เราต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด เงินงานเรื่องเดือดร้อนอะไรก็ตาม ให้ขอเพียงเรื่องเดียวนะคะ ด้วยบุญบารมีพ่อแม่ของข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ ฉับพลันเทินสาธุ ผล จะเกิดขึ้นได้ มากน้อยอันใด อยู่ที่บุญนำกรรมแต่งของแต่ละคน ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิดจัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานให้เป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมคลิปนี้ของคิดจัง Channel ด้วยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ช่องคิดจัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ